ก็ลงทุนแปดหนึ่งก้อนเหมือนกันนะ
เออ อันนี้จะลองจับปูหิน นี่นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่เขาอยู่ตรงนี้
เขาใช้เหยื่อปลาใช้เนื้อปลาเป็นตัวล่อ
นี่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 เขาอยู่ในรู
มาเปิงอ่ะ
ปล่อยสายลงดิ
เดี๋ยวก่อนไงอืม
โอ้โหนั่นไงหนีบแล้วหนีบแล้ว
เอ้ย
ยกขึ้นมาเลย
เออ ยังยังยัง
เออ
ยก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 
หนีบแล้วดึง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 เอาเอา
เดี๋ยวรอมันหนีบ
นี่นี่เอามาล่อล่อเข้ามาตรงตะแกรงเนี่ย
รอมันหนีบดีๆก่อน
ล่อล่อตรงตะแกรงแล้วยกเลย
โอ้มันสาบเร็วเนาะ
มันหนักเว้ย ลมอ่ะ
เร็วเร็ว
โหเหมือนมันโหยหาอาหารเลยอะ
เราเราเรามันหนีบสักกำเรามันกินกันเรามันหนีบดีๆเอามาท่าทางกัน
มันเขาหนีบแล้วสาวช้าๆขึ้น
โอ้
เอ
มา
เออ
อ
สาวช้าๆขึ้นมา
สาวช้าช้าๆ
ปลาลงทุนปลา
พอเขาหนีบแล้วสาวช้าๆ
อ่าสาว
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิให้เขาจับสองข้างดิ
รอมันมันแข็งๆก่อน ให้เขากินแบบว่าเขาได้กินรสชาติก่อนอ่ะ
อ๋อกินรสชาติก่อน
เอาวางในปุ่นอ่ะอืม
อ่า แล้วเดี๋ยวเขาจะนั่นเขาทิ้งไว้นานๆนะเขามาหลายตัว
อืม
อ๋อ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนไหนไหน
อ่าเขาจะเขาได้กินข้าวแล้วเขาจะมาหลาย
กำลังเดินมาเห็นไหม เนี่ย
โอ้มันได้
ตัว
มาแล้ว
ตัวตัว
กินนี่
มาแล้ว
นี้ถือว่าตัวใหญ่หรือยังคะป้า
ประมาณนี้
ประมาณนี้อ๋อนี่คือกินได้แล้ว
อ่า
ปูหินนี่
โอ้ป้ามาแล้วมาแล้วเห็นไหม
ก็คือนึ่งนึ่งนึ่งทานเหมือนเหมือนปูทั่วไปเหรอคะ
เอาไปวาง เอาไปวางใกล้ๆกระชังก็ได้ข้างใน
โอ้มีนู่นนู่นนู่นมีอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหม
โอ้เปียมันมาแล้วมันได้
ได้กินแล้ว
ได้กินละ
กินอ่ะ
มาแล้ว
เขาได้
เดี๋ยว
มาแล้ว
กินข้าวเขาจะมา
เดี๋ยวปล่อยปล่อย ปูหินครับปูหิน
เฮ้ยมันมานี่เลยว่ะโอ้
นี่มาแล้วเห็นอืมเห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อนี่ครับ
โอ้โห มาอย่างไวเลยอะเหมือนมันได้กินแล้วมาอย่างไวเลยอะ
เหมือนมันโหยหาอะไรเออเออเออ
อืม
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมื้อเย็นของเราวันนี้
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าเพิ่งพูด
อุ้ย
มัน
มัน
มาสอง
ป้าเขา
สายเอ็นมัน
ตัวเลย
บอกว่าทหาร
ปิวด้วยน้ำอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆดึงเออ นี่น่าจะหนีบแน่นแล้วนะเอ้ยยัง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 
มาแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวโอ้โห
โอ้โหสู้กันด้วย โอ้โห ไอตัวนี้แข็งแรง เพราะว่ามันมาอย่างไวเลย
ป้าเขาบอกให้รอให้เขากินก่อนแล้วเขาจะหนีบแรงนะหนีบละดึงเลย
บอยดึงเลย
ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง
ให้เขากินก่อน
นี่
นี่ ค่อยๆดึงมา
ค่อยๆดึงสาวขึ้นสาวขึ้น
ไม่ใครดึงอ่ะ
ไม่ได้หลุดหลุดหลุดนาน
ไงมันปล่อยอะมันลวกไง
เออ รอให้กินแป๊บหนึ่งก่อน
เอาไว้ในกระซังเวียยกไปแล้วเนี่ยอ่ะ
อุ้ยตัวนั่นเนี่ยอยู่ใต้ถุนเลยนะเนี่ย เดินมา
เนี่ยเออบอกว่าล่อเข้ามาในกระชังเนี่ยแล้วยกกระชังเลย
มันมาแล้ว วินนี่มันสู้มาถึงมาหลู่เอาเลยว่ะ
เออไอ้ไอ้นั่นดุเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ในกระชังแล้วเนี่ย
อ๋อก็ไปขี้กะเขาเงาตายลูกไปงม
หนีบละ
ได้ไหม
ได้ อ่ะ
โอ้ย
ค่อยๆดึง
เจ๊เนี่ย ป้าเพิ่นเอาป่ามาให้หล่อมันหนีบขึ้นอะ
คานมาตั้งแต่ใต้ถุนเลยตรงเนี้ย
ให้เขากินก่อน
มันออกมาจากพื้นนู่นเลยอะ อืม
อ่าค่อยๆดึง เออ มันปล่อย
เนี่ยล่อมาในกระชัง
ล่อมาในกระชังแล้ว
ล่อนะล่อมาในกระชัง
ว่าเอาเหยื่อวางในกระชังนั่นน่ะ
ล่อไปทีละตัว เอาไอ้ตัวไกลๆมาก่อนไหม
เออ เอาเหยื่อวางในกระชังนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแผนกยกยก
เออ ล่อมาในกระชัง ล่อไอ้ตัวนั้นมาก่อน ล่อไอ้ตัวไกลๆก่อน
นี่ยก ยก
มุ้ยยกทีละสองตัวเลย ล่อไอ้ตัวนั้นมาก่อน
มันก็มาเนี่ยหันก็
มันจะมาทีละตัว
ไม่ก็ต้องมาเอาตัวนั้นมาทีละตัวเหรอ
มันจะไปแล้วยกขึ้นเลย ยกกระชังขึ้นเลย
นี่ยก ยกเลย
ยกกระชังไว้ เออ ล่ออีกตัวมา ล่ออีกตัวมาใกล้ๆกระชัง
ยกขึ้นเลยเอาขึ้นมาทีละตัว
เออยกเลยก็ออกก่อน
เจ้าออกก่อนทำไม
เอามันออกไป
นี่ป้อมินี่
ฉันกลัว
นี่เหนือไปแล้ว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  นี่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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจับนะ
อย่าจับหนีบหนีบ
เมื่อกี้โดนปัก
อย่าจับนะมันหนีบ
อย่าจับ
หนีบ
ไม่เอาเอาโป้
มันหนีบ
ออกเลยนะ
มันปัก หนีบเลือดออกเลยนะหนีบเลือดออกเลยนะ
หนีบไม่ออก นี่
อันนี้ก็อุปกรณ์ดักปู
อ๋อ
เราก็เอาเหยื่อใส่นี่เหยื่อปลาใส่นี่
โอ้ได้ไหม
นี่อุปกรณ์ดักปู
อืม
อ่าแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
นี้แล้วปูเขาจะตายเข้านี่
นี่
แต่เขาออกไม่ได้ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ได้แล้วปูเนี้ย
อ๋อปูอันเนี้ยเหรอคะ
อืม นี่ไงปูหิน
อ่าใช่
ทำไมมันตัวเล็กวู้แต่มันสดเนาะ
อ๋อ
อืม
นี่
ตอน
แม่อีก
เขา
เย็นเนี่ย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
จะเดิน เขาจะเดินเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ จะเดินเข้าตรงนี้เนี่ย
เสร็จแล้วเขาก็ออกไม่ได้
เขาก็ออกไม่ได้
นี่นี่มันยกเลย
อ๋อ โอเค
วันที่สองตัวแล้วอีก
อ่า
โอ้
ลอง
มาแล้ว
เออ ได้สองตัวแล้ว
ดึงไม่ขึ้นป้าต้องเอาล่อใส่ในนั้น
ได้สองตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้ว
อ่าแผนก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 ต้อนปู
โอ้มันสวกเนอะ
โอ้
จับสู้กันนะ
นี่
ได้มาสองอ้าวหลุดสองตัวอ้าว
อ้าว
กิน
แก้ม
ลองขา
พอดี
หลุด
หลุด
แน่
เบาๆสิเฮีย
ดึงขึ้นแกยูอี้มันไปเข้าอย่าง เออ ขาหลุดเลย
เออ
ทำไมขาอ่อนแอจังเลยวะ
หอมตัวแล้ว
นี่ เอออุ้ยมัน
ดูกันว่าได้หรือเปล่า
นี่ ดักปู ดักปู
จากปู น้ำใสๆ นี่ ดึงมาแล้วอู้มีฝูงปลาน้อยด้วย
หุยได้ปู ได้ปูหนึ่งตัว
นั่งกินข้าวแป๊บเดียวได้ปูแล้วเนาะ
ใช่ นั่งกินข้าวแป๊บเดียวได้แล้วอุ้ยนี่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 
อันนี้มันเหมือนปูเนื้อเลยเนาะ
พี่ปู ปูหิน
ปูหิน
นี่ไง
ปูหิน อ๋อ
ปูหิน นี่ได้มาหนึ่งตัวค่ะ
นี่ไง ได้มาหนึ่งตัว
ตรงนั้นก็จะเป็นเหยื่อล่อคือเนื้อปลานั่นเอง
โอ้
เออหอยเม่นมาอยู่เฮ้ยเฮ้ย
ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะหย่อนลงไว้อีกใช่ไหมคะป้า
ใช่หย่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะช่วยกันเข้ามา
ต้องหย่อนตรงที่น้ำใสๆเนาะ
ใช่
ที่จะเห็นชัดๆ
อืมเราจะลอง ดึงอีกรอบหนึ่งดึงดิดึงดึงดึงเมื่อกี้เราได้หนึ่งตัวแล้วไง แล้วเขาป้าเขาบอกว่ามันจะเรียกพวกมา นี่อุ้ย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 มีสองตัวแล้ว มีสองตัวแล้ว โอ้โหนี่ อันนี้เป็นปูหิน เนื้อน้อยแต่ว่าป้าเขาบอกว่ามันจะหวานมาก ดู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 โอ้โห นี่ เขาก็จะเอาปลาเสียบไว้ แล้วก็ปูอะมันจะเดินเข้าตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วมันก็จะออกไม่ได้ นี่ เราต้องหย่อนในแบบที่น้ำใสอะ หย่อนไป เดี๋ยวเราจะต้องหย่อนไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าก็อาจจะทิ้งไว้แค่นี้แหละ เพราะว่าเราวันนี้เราต้องเดินทางกลับแล้ว นี่มาพามาดูวิธีการหาปูเฉยๆ。